เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ครับเป็นเรื่องราวของคุณมัมครับ ชื่อของคุณมัมเนี่ยเป็นนามสมมุติครับคุณผู้ฟัง จริงๆแล้วคุณมัมเป็นสมาชิกท่านหนึ่งในเว็บไซต์พันทิปนะครับได้แชร์เรื่องราวประสบการณ์หลอนนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันครับ และหลังจากนี้เป็นต้นไป ผมขออนุญาตเรียกแทนตัวผู้เล่าว่าคุณมัม ตัวคุณมัมเป็นพยาบาลที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ต้องทำงานดูแลคนไข้ในแผนกอายุรกรรมตึกสามัญในช่วงที่คุณมัมจบใหม่ๆก็จะปฏิบัติหน้าที่ในเวลาต่างๆกันทั้ง 24 ชั่วโมงเลยครับถ้าหากว่าเป็นโรงงานเนี่ยเขาจะนิยมเรียกใช้คำว่ากะเป็นกะเช้ากะบ่ายกะดึกประมาณนี้ครับแต่ในส่วนของโรงพยาบาลเขาจะเรียกว่าเวรทางผู้ใหญ่ของโรงพยาบาลเนี่ยก็อยากให้เปลี่ยนเป็นขึ้นรับบุญแทนเพราะคำว่าขึ้นเวรน่ะมันดูไม่สุภาพและก็ไม่เป็นมงคลแต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะคนอื่นเขาก็เรียกว่าขึ้นเวรกันทั้งวอร์ดเราจะมาพูดว่าขึ้นรับบุญอยู่คนเดียวเนี่ยก็อาจจะเป็นคนแปลกแยกจากเพื่อนนั่นเองเวรดึกในคืนที่เกิดเรื่องก็เช่นกันครับคุณมัมทำหน้าที่เป็นหัวหน้าเวรเหมือนเดิมมีพี่พยาบาลและก็น้องพยาบาลตำแหน่งพยาบาลเทคนิคขึ้นปฏิบัติหน้าที่ด้วยกันอีก2คนคืนนี้เราอยู่ด้วยกันทั้งหมด3คนเมื่อรับเวรต่อจากเวรบ่ายเรียบร้อยเนี่ยก็รายงานอาการผู้ป่วยในความดูแลว่ามีอาการเป็นยังไงบ้างเพราะว่าการดูแลเนี่ยจะต้องดูแลต่อเนื่องกันทุกๆเวรครับไม่ว่าจะเป็นประวัติการจ่ายยาหรือไม่แม้แต่ประวัติการรักษาผู้ป่วยคนไหนวันนี้ห้ามน้ำห้ามอาหารก่อนเที่ยงคืน จะมีอยู่ในเอกสารทั้งหมด และต้องคอยดูแลอย่างนี้ต่อๆกันไปในทุกๆเวรครับก่อนที่รุ่งเช้าคุณหมอจะเข้ามาเยี่ยมไข้นั่นเอง การดูแลคนไข้ด้วยกันต่อเนื่องอย่างนี้เป็นปกติของการทำงานอยู่แล้วตัวคุณมัมเองเนี่ยได้รับรายงานว่าต้องเฝ้าระวังผู้ป่วยที่เพิ่งออกจากห้อง ICU พิเศษเพียงแค่1รายเท่านั้นถือว่าวันนี้เนี่ยมีผู้ป่วยที่เป็น ICU ดูแลพิเศษไม่มากครับเพียงแค่1รายการที่ต้องดูแลพิเศษอย่างนี้ครับเพราะว่าคนไข้หลังผ่าตัดเนี่ยจะมีอาการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเมื่อรับเวรแล้วคุณมัมก็เดินตรวจเยี่ยมผู้ป่วยภายในตึกผมจะขออนุญาตอธิบายห้องผู้ป่วยในวอร์ดนะครับในวอร์ดนี้ครับหรือว่าชั้นนี้ที่คุณมัมดูแลเนี่ยจะแบ่งออกเป็น5ล็อกล็อกที่3ซึ่งเป็นล็อกกลางจะอยู่ด้านหน้าเคาน์เตอร์จะจัดไว้สำหรับผู้ป่วยที่ต้องเฝ้าระวังอาการเป็นพิเศษส่วนล็อกที่1ล็อกที่2ล็อกที่4และก็ล็อกที่5จะเป็นผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรงโดยจะกั้นผนังแยกแต่ละล็อกซึ่งผนังเนี่ยก็จะสูงประมาณ 1.5 เมตรแต่ละล็อกก็จะมีเตียงทั้งหมด6เตียงโดยจัดให้นอนศีรษะหันเข้าผนัง2แถวแถวละ3เตียงดังนั้นเนี่ยเตียงทั้งหมดปลายเตียงก็จะหันหน้าเข้าหากันครับเว้นแต่ช่องทางเดินกว้างพอประมาณเมื่อนั่งอยู่ที่ล็อกของตัวเองเนี่ยจะไม่สามารถเห็นผู้ป่วยล็อกอื่นๆได้ ตามที่เห็นตามโรงพยาบาลทั่วๆไปเลยครับคนไข้ส่วนมากเนี่ยนอนพักผ่อนกันหมดแล้วแทบทุกเตียงมีญาติเฝ้าและคนไข้ส่วนใหญ่ในห้องก็เป็นผู้ป่วยที่มีอาการดีแล้วเกือบทั้งหมดคืนนี้ถือเป็นคืนที่ไม่หนักมากเพราะต้องดูแลพิเศษเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นและรายดังกล่าวเนี่ยก็อยู่ในล็อกที่3ที่ใกล้เคาน์เตอร์ที่สุด เวรคืนนี้ทั้ง3คนทำงานประจำของเวรจะประมาณตี 2แล้วก็จะเยี่ยมผู้ป่วยแต่ละเตียงอีกครั้งโดยจะต้องตรวจวัดชีพจรทุกรายครับรวมถึงรายที่ต้องเฝ้าระวังอาการด้วยคนไข้ที่ต้องเตรียมส่งพิเศษหรือรายที่มีการงดน้ำงดอาหารไว้ทั้งเวรเนี่ยจะบันทึกอาการของผู้ป่วยทุกระยะอย่างเรียบร้อยด้วยภาระและหน้าที่ที่ต้องทำในชีวิตประจำวันรวมถึงการทำงานแบบนี้ครับมันเป็นการทำงานที่ผิดเวลาไม่เหมือนกับคนทั่วไปทำงานเป็นกะมันจะวนไปวนมานะครับถ้าหากว่าคุณผู้ฟังเคยทำงานเป็นกะในโรงงานหรือแม้แต่ทำงานในโรงพยาบาลเนี่ยจะทราบดีครับว่าทำงานเป็นกะมันเหนื่อยมากๆเข้างานแต่ละทีเนี่ยทุกสัปดาห์จะไม่เหมือนกันเลยเช้าบ้างบ่ายบ้างหรือยิ่งตอนกลางคืนครับมันทำให้เสียสุขภาพแล้วก็เวลาการนอนเนี่ยมันไม่เหมือนคนปกตินั่นเองเพราะการทำงานอย่างนี้ครับทำให้พยาบาลคู่เวรของคุณมัมทั้งสองคนเนี่ยขอเวลาพักหน่อยเวลาพักในที่นี้เนี่ยก็คือเวลางีบหลับในที่ทำงานนั่นเองครับโดยการฟุบลงไปที่เคาน์เตอร์แต่ตัวคุณมัมเองครับคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ต้องการพักผ่อนขนาดนั้นถึงจะต้องการเนี่ยเพื่อนทั้งสองคนก็ชิงพักไปแล้วตัวคุณมัมเองจึงได้แต่หยิบหนังสือเรียนของมสธ.ครับที่โรงเรียนในสาขาวิชาบริหารไว้เอามาอ่านฆ่าเวลานั่นเองในคืนนี้ครับเป็นคืนที่ค่อนข้างเงียบกว่าคืนอื่นผู้ป่วยพักผ่อนกันอย่างสงบตัวคุณมัมเองก็ได้นั่งอ่านหนังสือไปเรื่อยๆนะครับอ่านจนรู้สึกแสบตาเลยเนื่องจากต้องเพ่งมองตัวหนังสือที่สะท้อนกับแสงไฟนีออนเมื่อมองนาฬิกาตอนนี้เป็นเวลาตีสี่กว่าๆคุณมัมเองได้กวาดสายตาไปมองเตียงผู้ป่วยก็ยังเห็นผู้ป่วยพักผ่อนกันอยู่เป็นปกติจึงคิดว่าจะขอพักสายตาสักหน่อยเพราะว่ารู้สึกแสบตามากเหลือไปเห็นเพื่อนพยาบาลอีก2คนพักกันยาวเลยและตามปกติในเวลาตี 5ครับต้องเริ่มปลุกผู้ป่วยเพื่อเริ่มการพยาบาลประจำวันเนื่องจากมีเวลาเพียงแค่ 10-20 นาทีเท่านั้นก็ใกล้จะตี 5แล้วคุณมัมพักสายตาเพียงเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอและไม่คิดว่าตัวเองจะหลับครับและในปกติเวรแต่ละวันครับจะมีพยาบาลอาวุโสเนี่ยคอยเดินตรวจความเรียบร้อยเหมือนเป็นเวรในการเช็คพยาบาลอีกทีนั่นแหละครับคุณผู้ฟังและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็เพื่ออำนวยความสะดวกอีกทั้งช่วยตัดสินใจและก็แก้ปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าหรือเรื่องที่พยาบาลปฏิบัติงานอย่างพวกคุณมัมเองเนี่ยไม่สามารถตัดสินใจได้ตามลำพัง พยาบาลอาวุโสที่คอยเดินตรวจเนี่ยเปรียบเสมือนทั้งหัวหน้าด้วยแล้วก็เปรียบเสมือนคนที่เดินตรวจงานด้วยนะครับว่ามีใครอู้หรือเปล่าถ้าเจอปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยพยาบาลอาวุโสที่มีประสบการณ์หรือว่ามีตำแหน่งงานที่สูงกว่าก็จะช่วยตัดสินใจแล้วก็ช่วยแก้ปัญหานั่นแหละครับดังนั้นครับตัวคุณมัมเองจะเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อที่เวลามีพยาบาลตรวจการมาเดินตรวจแล้วเนี่ยตัวคุณมัมเองก็จะได้ให้ข้อมูลที่ต้องการได้แล้วก็ให้ข้อมูลผู้ป่วยได้อย่างถูกต้องครับแต่วันนี้จะตี 5แล้ว ยังไม่มีพยาบาลตรวจการท่านใดมาเลยครับซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเท่าไหร่เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีการตรวจการและก็การตรวจเยี่ยมที่ไม่เหมือนกันครับอีกทั้งการจะมาของพยาบาลตรวจการเนี่ยก็ไม่มีเวลาบอกล่วงหน้านึกจะมาเวลาไหนก็มาเลย ในขณะที่คุณมัมพักสายตามันเหมือนการฟุบหลับทั่วไปครับก็คือเอาหน้าผากซุบลงกับท่อนแขนแนวนอนขนานกับขอบโต๊ะอยู่ๆครับคุณมัมก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนมายืนอยู่ข้างๆคุณมัมลืมตาขึ้นทำให้สายตาของคุณมัมเนี่ยมองลอดข้างลำตัวได้ตอนนี้คุณมัมเห็นพยาบาลคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่พยาบาลคู่เวรที่ทำงานร่วมกันในคืนนี้อย่างแน่นอนเนื่องจากลักษณะที่เห็นนั้นเป็นลักษณะของชุดสวมใส่ที่ไม่คุ้นเลยตอนนี้คุณมัมมองเห็นแค่เฉพาะเอวจนไปถึงรองเท้าแน่นอนล่ะไม่ใช่เพื่อนพยาบาลเวรแน่ตัวคุณมัมเองตอนนี้คิดว่าอาจจะเป็นพยาบาลอาวุโสที่เดินตรวจการครับซึ่งนั่นก็คือพี่อ้วนเพราะว่าขนาดตัวแล้วก็รูปร่างค่อนข้างคล้ายกันเลยพี่เขาเดินมายืนข้างๆและพูดกับคุณมัมว่า ตื่น ตื่นสิ ไปดูคนไข้หน่อย พร้อมกับเสียงหัวเราะแปลกๆที่เล็กแหลมและเยือกเย็นมากๆพูดซ้ำๆกันอยู่อย่างนั้นเสียงเนี่ยเหมือนกำลังหัวเราะคุณมัมอยู่ด้วยเสียงนั้นบอกให้คุณมัมตื่นขึ้นแต่จริงๆแล้วตอนนี้คุณมัมก็ลืมตาอยู่นะครับคุณมัมรู้ตัวแต่มองภาพนี้ได้อย่างไม่ชัดเจนนักตอนนี้คุณมัมรู้สึกแปลกมากทั้งๆที่รู้สึกตัวแล้วแต่ขยับตัวไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นแขนหรือขาหรือส่วนใดๆของร่างกายก็ตามตอนนี้รู้สึกว่าตัวมันหนักไปหมดเหมือนคนนอนหลับทับแขนตัวเองอยู่อย่างนั้นตอนนั้นเนี่ยคุณมัมคิดไม่ออกหรอกครับว่าเป็นเพราะอะไรในใจเนี่ยเต็มไปด้วยความละอายใจเพราะว่าหัวหน้ามาอยู่ตรงหน้าแท้ๆยังนอนหลับได้ พี่พยาบาลคนที่เรียกคุณมัมเนี่ยเรียกซ้ำๆอยู่ 2-3 ครั้งเรียกไปพลางก็หัวเราะไปและหลังจากนั้นพี่พยาบาลคนนี้ ก็หันหลังให้คุณมัม และก้าวออกไปจากประตู น่าแปลกครับหลังจากที่พี่เขาออกไปแล้วเนี่ยตัวคุณมัมก็สามารถลุกขึ้นนั่งได้แล้วก็เหมือนปกติทุกอย่าง พอขยับได้ทุกส่วนของร่างกายแล้วเนี่ยก็ได้ยินเสียงเข้ามาในหูเสียงนี้มันพูดไม่เป็นภาษาเหมือนคนกำลังร้องครางด้วยความเจ็บปวดเหมือนคนมีอะไรติดอยู่ที่คอแล้วก็พูดไม่เป็นภาษาครับตอนนี้ไม่ได้คิดอะไรมากคุณมัมวิ่งตรงไปที่เตียงคนไข้ที่ต้องเฝ้าระวังครับนั่นก็คือเตียงที่14ล็อกที่3ทันทีเห็นคนไข้นั่งที่เตียงจึงถามว่าป้าร้องทำไม เป็นอะไรหรือเปล่า ตัวป้าเองที่เป็นคนไข้เฝ้าระวังครับ ป้าก็บอกว่าป้าไม่ได้ร้องแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรด้วย อาการผ่าตัดของป้าตอนนี้เนี่ยเหมือนปกติทุกอย่าง คุณมัมเองก็เดินงงๆครับ ได้ยินเสียงคนร้องจริงๆนี่นา แต่ขณะที่เดินผ่านเตียงคนไข้เตียงที่ 9 ล็อกที่ 2 ครับ ซึ่งล็อกอื่นๆเนี่ยจะมองไม่เห็นนะครับ เตียงนี้ สายตาของคุณมัมเนี่ยเหลือบไปเห็นคนไข้นอนตาเหลือก มือเกร็ง ทุกคนที่อยู่ในล็อกนั้นหลับกันหมดครับ ไม่มีใครตื่นอยู่เลยสักคน คุณมัมเองก็รีบเรียกพยาบาลคู่เวรที่ทำงานร่วมกันนะครับ ให้รีบปฐมพยาบาลอย่างเร่งด่วน เนื่องจากผู้ป่วยคนนั้นครับเป็นผู้ป่วยเบาหวาน และต้องงดน้ำงดอาหารตั้งแต่หลังเที่ยงคืน เพื่อเจาะเลือดดูน้ำตาลในกระแสเลือดตอนเช้าครับ จึงทำให้เกิดอาการน้ำตาลในเลือดต่ำกระทันหัน ตอนนี้คุณมัมต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าครับ ให้คนไข้อาการดีขึ้นก่อน และหลังจากพูดได้แล้วเนี่ย คุณมัมเองก็ได้ถามลูกชายของคนไข้ครับที่อายุประมาณ 20 กว่าๆว่าที่เฝ้าคนไข้อยู่คนไข้เกร็งตอนไหน และเริ่มมีอาการผิดปกติตอนไหน ได้ยินเสียงคนไข้ร้องบ้างหรือเปล่า ปรากฏว่าลูกชายของผู้ป่วยเนี่ยบอกว่าตื่นมาพร้อมกับได้ยินเสียงพี่พยาบาลเรียกนั่นแหละ เพราะตอนเฝ้านะนอนหลับอยู่ใต้เตียง แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงผู้ป่วยร้องแต่อย่างใด ถามคนอื่นที่อยู่ใกล้ๆก็ไม่มีใครได้ยินเสียงผู้ป่วยเลยครับ แล้วทำไมคุณมัมถึงได้ยินอยู่คนเดียว อีกทั้งเตียงของคนไข้เตียงนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้เคาน์เตอร์เลยด้วยซ้ำ เสียงผู้ป่วยคนนี้เนี่ยดังเข้ามาในหู หลังจากพี่พยาบาลเวรเดินออกไปจากห้อง หลังจากผ่านคืนนี้ไปครับ คุณมัมก็ทำงานอื่นๆจนถึงเวลา 6 โมงเช้า 6 โมงเช้าวันนี้มีพยาบาลอาวุโสเดินเข้ามาถามรายงานครับ ยอดผู้ป่วยประจำเวรดึก ซึ่งเป็นคนละคนกับที่คุณมัมเห็นเมื่อคืนอย่างแน่นอน เพราะว่าลักษณะไม่เหมือนกันเลยด้วยซ้ำ จากรูปร่างที่ผอมเป็นรูปร่างอ้วน เป็นไปไม่ได้ ยังไงก็คนละคนแน่ คุณมัมจึงบอกกลับไปครับ ว่าพี่อ้วนเขาเดินมาตรวจแล้ว คุณมัมเองก็ต้องตกใจอย่างสุดขีด เมื่อพี่เขาบอกว่าพี่นี่แหละเวรตรวจการคืนที่ผ่านมา และก็ยังไม่ได้เข้ามาที่นี่เลยด้วย ตอนนี้คุณมัมหน้าเสียครับ เพราะตัวคุณมัมเองก็ไม่ทราบครับว่าพยาบาลที่มาเรียกคุณมัมเมื่อคืนตอนก่อนเกิดเรื่องเนี่ยเป็นใคร หลังจากทราบเรื่องทั้งหมดครับทำให้คุณมัมเองเนี่ยต้องมาทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้น ถ้าเป็นพยาบาลจากตึกอื่นเดินเข้ามาตอนที่คุณมัมไปที่เตียงคนไข้เนี่ย คุณมัมมองไม่เห็นแม้แต่หน้าตาด้วยซ้ำ และในตอนนั้นเนี่ยเหมือนว่าเขาเดินหายออกไปจากตำแหน่งที่ยืนตรงหน้าคุณมัมเฉยๆเลย โดยไม่ผ่านอะไรไปทั้งสิ้น และในตอนนั้นเนี่ยตัวคุณมัมเองก็ไม่ทันนึกเลยว่าเขาหายไปไหน เพราะว่าต้องรีบช่วยคนไข้ก่อน อีกทั้งเสียงที่ได้ยินทั้งสองครั้งอย่างชัดเจน ไม่ใช่เสียงวิทยุหรือเสียงโทรศัพท์แน่ เพราะว่าคุณมัมเองไม่ได้เปิดเอาไว้ เป็นเสียงพี่พยาบาลที่เรียกคุณมัมให้ตื่นเพื่อรีบไปดูคนไข้ จนถึงปัจจุบันครับคุณมัมเองเนี่ยก็ยังจำลักษณะของเสียงแล้วก็ลักษณะคำพูดได้อยู่เลย และเสียงที่ได้ยินเนี่ยก็ไม่เหมือนกับเสียงพี่พยาบาลตรวจการคนไหนในโรงพยาบาลเลยด้วย เรื่องทั้งหมดเนี่ยหาคำตอบไม่ได้ จนคุณมัมเองก็เล่าเรื่องคืนนี้ให้กับพี่พยาบาลในตึกฟัง ปรากฏว่าทุกคนเนี่ยเห็นตรงกัน ว่าสิ่งที่คุณมัมเห็นเนี่ยน่าจะเป็นพี่พยาบาลคนหนึ่งที่เคยทำงานอยู่ที่ตึกนี้ และพี่พยาบาลคนนี้เนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์จนเสียชีวิตก่อนที่คุณมัมจะมาทำงานที่นี่ ดังนั้นคุณมัมจึงไม่รู้จักเธอ อย่างที่คุณผู้ฟังทราบดีนะครับ ดวงวิญญาณบางดวงเนี่ยหลังจากที่ร่างกายเขาไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้แล้ว ใจของเขาครับก็ยังผูกพันกับสถานที่แล้วก็สิ่งเดิมๆที่เคยทำ อย่างเช่นดวงวิญญาณของพี่พยาบาลคนนี้ครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยทำหน้าที่เดียวกันกับคุณมัม และในวันที่เกิดเรื่องเนี่ยถ้าไม่ได้พี่พยาบาลคนนี้มาช่วยเนี่ยหรือมาปลุกคุณมัมให้ไปดูคนไข้ คนไข้ที่เป็นเบาหวานและก็น้ำตาลตกในคืนนั้นอาจจะต้องเสียชีวิตอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าตอนคุณมัมไปเห็นเนี่ยคือคนไข้เนี่ยเข้าขั้นวิกฤตแล้ว คนเฝ้าไข้ของผู้ป่วยเองก็ไม่ทราบด้วยซ้ำครับว่าตอนนี้เนี่ยคนไข้เข้าขั้นวิกฤตแล้ว มือเกร็งไปหมดแล้วครับ อีกทั้งครับตอนที่พี่พยาบาลมาปรากฏตัวให้เห็นเนี่ยพี่เขาแค่มาเรียกเฉยๆนะครับให้ไปดูคนไข้พอคุณมัมเองได้สติแล้วเนี่ยเสียงของคนไข้ที่กำลังคลางด้วยความเจ็บปวดแต่ว่าไม่มีใครได้ยินเนี่ยก็แว่วมาเข้าหูคุณมัมเฉยเลยทั้งๆที่เตียงนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้เคาน์เตอร์เลยด้วยซ้ำพี่พยาบาลคนนี้เนี่ยอาจจะให้รู้นะครับว่าเตียงนั้นเนี่ยมีปัญหาหรือว่าให้คุณมัมได้รู้สึกตัวแล้วก็ตามหาที่มาของเสียงนั้นนั่นเองครับดวงวิญญาณอย่างนี้เนี่ยถือว่าน่ารักนะครับคุณผู้ฟังก็คือช่วยงานด้วยแล้วก็หวังดีต่างหากไม่ได้ตั้งใจมาหลอกซะทีเดียวครับโบราณท่านว่าเอาไว้นะครับคนที่เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตก่อนวัยอันควรเนี่ยหรือว่าบางที่เขาเรียกว่าตายโหงหรือว่าตายก่อนอายุขัยของตัวเอง ปกติแล้วจะไม่สามารถไปรับผลของบุญหรือว่าผลของบาปที่ตัวเองเคยทำไว้ได้ครับ ก็จำเป็นจะต้องอยู่สถานที่แห่งนั้นหรือว่าสถานที่เดิมๆที่ตัวเองคุ้นเคยครับจนกว่าจะหมดอายุขัยของตัวเองในโลกมนุษย์ถึงได้มีโอกาสได้ไปรับผลของบุญหรือผลของบาปที่ตัวเองทำไว้พูดง่ายๆก็คือรอเวลาที่จะเปลี่ยนภพภูมินั่นแหละครับในโลกของวิญญาณนั้นเวลามันไม่ได้นานครับแต่กลับกันถ้าหากว่าเทียบกับเวลาของมนุษย์แล้วอาจจะเป็นหลัก10ปีเลยก็เป็นได้ครับ และคุณผู้ฟังเองคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ครับเคยมีประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับพวกนี้บ้างหรือเปล่าถ้าหากว่าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เรื่องราวเหล่านี้ครับสามารถแชร์เพื่อพูดคุยกันได้นะครับอีกทั้งคุณผู้ฟังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้นะครับและสำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้า ราตรีสวัสดิ์นะครับ